สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาไปชมบรรยากาศยามเช้า วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ ที่เราเห็นเจดีย์เอ่อเป็นองค์ใหญ่ๆนั่นก็คือทางเข้าวัดสมานนะคะ นี่ตรงนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าวัดสมาน แล้วก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอ่อถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศโดยรวม คือเราจะวางไว้ท้ายคลิปนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เราเราถ่ายให้ดูบรรยากาศครบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นที่จอดรถกว้างๆเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมาก มาถึงนี่คือเช้าๆนะคะ และตรงนี้เป็นบริ อ่า โซน ตรงนี้เป็น เป็นเรือน อ่า อะไรไม่แน่ใจนะคะ มีกองฟางใหญ่ด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายของแล้ว มีต้นไม้ บางคนที่ชอบต้นไม้น่า น่าจะ น่าจะใช่นะคะ ก็ลองไปสอบถามดู โซนนี้เป็นโซนต้นไม้ แล้วก็จะมีของฝาก ของทานเล่น ขนม เนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนที่เรามานี่คือเป็นวัน วันธรรมดานะคะ ถือว่าคนไม่เยอะมากนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะมาก ตรงนี้เป็นโซนขายของ เราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูโดยรวมนะคะ ทั้งหมดเลยที่มี ตรงนี้เขาขาย ขายส่งนะคะ เป็นผัก ตรงนี้เป็นร้านขนมไทย นี่ก็ของใช้ ของใช้ ของฝากที่ระลึก มะม่วง แต่แม่ค้าใจดีนะคะ แม่ค้าบอกถ่ายเลย ถ่ายเลย ถ่ายแม่ค้าก็ได้ แม่ค้าบอก แต่เราไม่กล้าถ่าย อ่า ตรงนี้มีผักกระเฉดขายด้วยดู ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านหน้าที่เราจะเข้าไปภายในนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ เราอาจจะพูดไม่ถูกให้ ให้ทุกคนชมไปเลยแล้วกัน กลัวจะพูดไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่มะนาวนี่ดูราคา ถูกมากค่ะ เราซื้อสองกิโลเลย สดใหม่ถูกแม่ค้าใจดี นี่ค่ะ แล้วก็มีโซน ก็จะเป็นแม่ค้าบางคนคือน่าจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเย็นเนาะ เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าโซนนี้แม่ค้าเขาก็ค่อนข้างจะไม่ได้มาหลายหลายร้านนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้ เขาค่อนข้างมีของเยอะแยะมากมายนะคะ นี่เราซื้อด้วยนะคะ นี่ปลาสลิด เราซื้อหนึ่งกิโลด้วย แล้วก็ได้พูดคุยกับแม่ค้า แม่ค้าก็ไม่ว่านะ ตอนแรกไม่ได้ซื้อนะคะ ถ่ายเฉยๆ เนี่ย ถ่ายไปถึงโต๊ะของเขาเลย น่าทานทั้งนั้นเลย นี่นี่เราซื้อแล้ว แม่ค้าใส่ถุงให้เราเรียบร้อยแล้ว เราซื้อตัวเล็กนะคะ ก็จะเป็นร้อยกิโลละร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มามีของ ดู พวกปลาส้ม ของดอง กล้วยย่าง กล้วยย่างนี่ไม้ละสิบบาทเท่านั้น นี่ก็เป็นของฝาก เราซื้อตั้งแต่ขาเข้าเลยนะคะ แบกไปเลย ตรงนี้ก็คือ เราอาจพูดไม่ถูกนะคะ ทุกคนก็ชมไปพร้อมๆกับเราเลยแล้วกัน บางอย่างที่เราพูดไม่ถูกเราไม่กล้าพูดนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รวมใจของทุกคนในประเทศไทยนะคะ เราก็จะไม่พูดนะคะ บางทีกลัวแบบใช้คำพูดไม่ถูกต้องนะคะ เนี่ยค่ะ โดยรวมนะคะ เป็น จุดต่างๆ ค่อนข้างสวยงามมากเลย เอ่อ วัดสมานนี่เขามีโรงพยาบาลด้วยนะคะ ทางวัดเป็น เป็นผู้จัดสร้าง แต่เราพอดีตรงจุดนั้นไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เขา ตรงนี้เป็น เราจะลงไปลงเรือได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้นั่ง เราเคยนั่งไปแล้ว เราวันนี้เราก็เลยไม่ลง เพราะว่ารีบไปธุระ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เดินมาด้วยกันกับเราเลย จุดนี้เขาก็ เนี่ยค่ะ ก็จะมี อ่า เช็คอินถ่ายรูปกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็น จริงๆแล้วองค์ใหญ่มากนะคะ แต่ว่า เรา เราถ่ายไม่ไม่ไม่กล้า เพราะว่า ผู้คนเยอะอะ จังหวะนั้นน่ะ เราก็ให้ ตรงนี้เราจะลงแพไป ตรงข้างในเนี้ยค่ะ ที่เรากำลังเดินลงไปนะคะ จะเป็นกระทงนะคะ แต่เราสามารถขึ้นไปได้ เพราะว่า โดยรอบมีทางเดิน แล้วเขาก็จะมี บาตรต่างๆให้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ก็เราเรียกไม่ถูก เรา เรา เราขอเรียกแค่ เราบอกแค่นี้นะคะ เพราะว่ากลัวเราจะผิดพลาดการ สื่อสารนะคะ เนี่ยค่ะลงไป พอขึ้นไปก็เดินวนรอบๆวนรอบๆก็ตรงนั้นจะไม่มีอะไรนะคะ คือเขาคงจะไปทำบุญแล้วก็ถ่ายรูป เพราะว่าสวยเขาทำมาสวยงามมาก ยังไม่พออยู่กลางน้ำเลยนะคะ อยู่กลางน้ำจริงๆ ถ้าใครมีกล้องที่แบบ สวยมากๆอ่ะที่ถ่ายไปแล้วเนี่ยเราก็ลงมา พอลงมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มองเลย แม่น้ำโดยรวม ตรงนี้เป็นแม่น้ำบางปะกงนะคะ เป็นแม่น้ำบางปะกง เอ่ออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพื้นดินพื้นที่ของชาวบ้าน แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เราไม่เคยไปนะคะ เราเคยไปแค่ซื้อของวัดสมาน นี่อ่ะมีเขาเลี้ยงปลา มีจุดเลี้ยงปลา เขาไม่ได้กักขังนะคะ ปลาเนี่ย เขาก็ปล่อยตามธรรมชาติ ใครอยากลงไปเลี้ยงก็เลี้ยง เพราะว่ามีบันไดเดินลงไป เราไม่ได้ถ่ายเป็นส่วนของบันไดนะ มีคนอื่นนั่งเยอะ ก็ไม่อยากจะรบกวนคนอื่นนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นลงไปในลงไปในแพนะคะ เอ่อพอลงไปก็จะมีร้านอาหาร แต่วันนี้ว่างมากก็เลยไม่ได้ดูอะไรเลยไม่ได้ถ่ายอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่